สวัสดีเจ้า ต๋อนนี้มะนอยก็กลับมาบ้านตี้บ้านน้ำม้า อำเภอเจียงของ จังหวัดเจียงฮายเจ้า เป๋นบ้านเกิดของมะนอยเองเจ้า ต๋อนนี้มะนอยก็มานั่งกิ๋นกาแฟ กิ๋นอาหารอยู่ตี้ร้านเจิงดอยเจ้า หรือว่าอู้ภาษาไทยก็ร้านเชิงดอยนะเจ้า อยู่ในหมู่บ้านน้ำม้าเองเจ้า อยู่ในหมู่บ้านของมะนอยเอง แต่ว่าร้านนี้เป๋นร้านของปี้ตี้ฮู้จักเจ้า กะบรรยากาศตี้นี่จะบรรยากาศตี้ดีมาก ก็อยากเจิญจวนคนตี้ไปอะหยัง มาแอ่วเจียงของอย่างเงี้ยเจ้า มาแอ่วเจียงของ อำเภอเจียงของ จังหวัดเจียงฮายเจ้า แวะมาทานอาหารตี้ร้านนี้นะเจ้า ถ้าสมมุติว่าใครชอบบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ ข้างทางก็ ข้างร้านก็จะเป๋นทุ่งนาสีเขียวขจีเจ้า แล้วก็ตี้นี่ก็จะแบบบรรยากาศดีๆ บรรยากาศธรรมชาติ เหมาะสำหรับคนตี้ชอบบรรยากาศตี้สงบเจ้า จะใดก็ถ้าได้มาก็แวะมาแอ่ว แวะมารับประทานอาหารตี้ร้านตี้นี่เจ้า ขอคอนเฟิร์มว่าอาหารตี้นี่อร่อยมากๆ ค่ะ ถ้าใครมาตี้นี่แล้วจะต้องมาแวะมานี่เด้อเจ้า เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า ถ้ามะนอยกลับมาบ้านตวย แล้วถ้าใครจะมานี่ก็กิ้งก้างกิ้งก้างกิ้งก้าง นัดกั๋นมากิ๋นข้าวตี้นี่ได้เจ้า จะใดก็เจิญจวนทุกคนเด้อเจ้า บาย